สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง สำหรับแนวทางแอดมินมาเฉพาะ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ ศูนย์สาม แล้วก็ แปดสาม นะครับผม แอดมินจะคัดลงไปกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่หนึ่งกับสี่ หนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปด สำหรับสี่ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก และก็สี่แปด สำหรับตัวกันนะครับผม แปดสอง สำหรับเบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัว หกหนึ่งสอง สามหนึ่งเจ็ด หกสี่สอง และก็หนึ่งสี่สาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ